ทำเบนซ์ต่อนะครับ พอดีจะเปลี่ยน O-ring ท่ออินเตอร์แต่ เห็นสภาพแล้ว ไม่ไหวนะครับ ต้องเปลี่ยนนะท่อนนี้ประมาณ 2,000 กว่าบาท ซื้อที่วัดโสมนะครับ แล้วก็อันที่มีไออันเก่าทางด้านฝั่งนี้มันยังดีก็เปลี่ยน O-ring นี้นะครับ O-ring ก็แพงอยู่นะ ตัวหนึ่ง400-500แต่ว่า ก็คุ้มนะครับ ท่ออันละ 2,000 กว่าบาท เปลี่ยนแล้วก็ใส่เข้าไป คันเบนซ์นะครับพอดีได้โช้คหน้ามาใหม่นะเป็น Bilstein B4 อยากลองเหมือนกันนะครับพอดีผมเคยใช้โช้คซาร์ที่ซื้อจากพวกวัดโสมนะพวกนี้มันไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็เลยลองบิว B4 นะครับ เขาบอกแน่นนุ่มหนึบเดี๋ยวรู้เลย ส่วนชิ้นนี้นะครับ ท่อออกไปที่ตัวเทอร์โมสตัทนะ ของผมมันซึมคอนี้นะ ทากาวแล้วไม่อยู่ ท่อมันบวมนะครับ เบิกใหม่ ท่อนนี้ 2,000 กว่านะ แต่ได้ทั้งยางทั้ง3ท่อนเลยนี่นะครับ ตอนนี้ความสูงมันเนี่ยมันอยู่ประมาณ2นิ้วสอด เดี๋ยวลองดูว่าใส่โช้คใหม่แล้วเป็นยังไง เพราะนี่ผมก็ไล่เก็บรอบเครื่องมาหมดแล้ว เหลือพักน้ำอีกใบหนึ่งเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ ตอนที่จะถ่าย coolant รอบหน้า เพราะว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อันนี้เดี๋ยวรอเปลี่ยนโช้คนะครับ แล้วก็มีทำเบรกด้วย เบิกอะไรนะครับ มี ตัวกันฝุ่นแท้นะ นี่ของแท้มีกันกระแทกมาด้วย แล้วก็มีฝา โช้คใหม่นะครับ ลูกปืนใหม่ แล้วก็มีที่อัดเองนะครับ ก็ประกอบไม่ยากนะ ใส่โช้คแล้วนะครับ นี่บิว B4 ความสูงเท่าเดิมนะ นี่นะครับ ใส่แล้ว โช้คก็ซื้อตามร้านอะไหล่นะ แต่หายากนิดนึงนะครับ มันมีแต่ซาก แต่ซากผมไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ ใส่แล้วไม่ค่อยชอบนะครับ มันไม่นุ่ม แต่เขาบอก Bill B4 มันจะตึงกว่านะครับ แต่เดี๋ยวลองดู เพราะผมสาวก Bilstein อยู่แหละ ปกตินะครับ ใส่โช้คเนี่ย ถ้าทำเองนะผมจะมีเนี่ย วัดแคมเบอร์ไว้นะ ว่าอันเดิมเท่าไหร่ ใส่องศาใกล้ๆเดิมมันจะได้ ยังไม่ต้องไปตั้งศูนย์นะครับ เพราะว่าผมตั้งใจจะเปลี่ยนยางอยู่แหละ เรียบร้อยนะครับหม้อน้ำเดิมมันไม่ค่อยสวยนะเนี่ยตูดมันบุบ เปลี่ยนใหม่นะครับแมนเล่ ใบนี้ VR ขายอยู่ 9,000 กว่าบาทนะครับก็เปลี่ยนแผงแอร์ไปด้วยนะครับคอยร้อน 3,000 กว่าบาท สภาพเยินมาก อินเตอร์นี่ผมล้างแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูคราบน้ำมัน อันนี้คือคราบน้ำมันเบนซินที่ล้างอินเตอร์นะครับ ดูดิ เศษเต็มอะแล้วมันถึงวิ่งไม่ออกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ล้างก็น่าจะ flow ขึ้นนะครับ เอาน้ำ แรงดันอัดหน้าอินเตอร์นี่ดำจัดเลย แผงแอร์ใหม่หม้อน้ำใหม่ไล่น้ำนะครับ เรียบร้อย น้ำเต็มระบบละ ตอนนี้แว็กน้ำยาอยู่ 200 ไมครอนใช้ได้แล้วนะครับ ผมแนะนำอันนี้นะ ซื้อมาใหม่ ตัวแว็ก น้ำหม้อน้ำนะ พอสูญญากาศเนี่ย มันทำได้ติดลบ ประมาณ 0.8 เนี่ย แล้วพอเปิดน้ำเข้าไปปุ๊บ มันจะเต็มระบบเร็วกว่านะครับ ไม่ต้องรอนาน ไม่งั้นเปิดระบบไล่ลมของระบบรถเบนซ์นี่ เป็นชั่วโมงอะไม่รู้จะลงหรือเปล่า พอไปวิ่งก็ต้องเติมอีกอยู่ดีนะครับ น้ำยานะครับ ผมเติม Honeywell นะ รถเบนซ์เนี่ย Honeywell เนี่ย work นะครับ ใช้อยู่ที่ผมเติมก็ประมาณ 570 กรัมนะ ตาม spec sheet มัน น้ำมันคอมเปลี่ยนแผงเนี่ยต้องเติมเพิ่มนะครับ แว็กเติมนะครับ coolant ผมใช้ทวิตเตอร์นะสีเดียวกับของเบนซ์ ทำไมใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่า อุณหภูมิ temp มันลงอีกหน่อยหนึ่ง ดีกว่าของ ศูนย์นะ ศูนย์มันผสมน้ำด้วย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ขอเป็น premix แล้วกัน ใช้ทั้งบ้านนะครับ ล้าง cat นะครับ ไม่ไหวนะครับ คดี cat เดิมมัน ผมว่ามันอั้นๆอ่ะ แล้วเกียร์มันกระทืบไปปุ๊บ ช่วง kick down มันไม่ไปช่วงเกียร์3นะครับ พอล้างปุ๊บเสียงเครื่องเปลี่ยนเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันทำยังไง แต่ล้าง cat ขอไม่บอกนะครับ มันเพราะว่าเดี๋ยวไปทำพังกัน เดี๋ยวจะเดือดร้อนถึงผมเนาะ ไปร้านนะครับ ร้านรับล้างเยอะแยะเดี๋ยวนี้ E200 ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ Edition E เบรกนี่ ผมเปลี่ยนจานใหม่แท้นะครับผ้าเบรกนะ EBC เขียวเลยนะครับ ดูดดีมาก แล้วก็ล้างลูกสูบตามสไตล์ที่ผมชอบทำนะ ช่วงล่างผมเก็บหมดแล้ว โช้คหน้าหลังเป็น Bilstein B4 นะครับ ผมว่า มันตึงกว่าตัว ซากนิดนึง แต่ว่าขับเร็วๆเนี่ยผมชอบกว่านะครับ เพราะปกติใช้ B6 อยู่ B6 เด้งกว่านี้เยอะ B4 นี่ work แล้วจานหลังผมก็เบิกแท้นะครับ จานหน้าน่าจะ 5,000 กว่านะต่อใบหลังประมาณ 2,000 กว่าบาทของแท้ที่วัดโสมนะ แท้ไหมไม่รู้แต่ว่าก็โอเคอะครับเขาของเดิมมันใส่ TRW มา ผ้าเบรกหลังผมก็ใส่ EBC เขียวนะครับ ปกติเนี่ยผ้าเบรกอะเท่าที่ผมเล่นมานะ สุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตจริงเนี่ยถ้าใส่หน้าเขียวก็ต้องหลังเขียวนะ ถ้าหน้าเขียวหลังดำอะ มันไม่รู้สิ ความรู้สึกเบรกมันไม่ค่อยดูดนะครับ เพราะ Civic ผมก็ใส่แบบนี้เขียวก็เขียวหมดแต่เป็น Nexter นะครับ ตอนนี้ก็เก็บงานจบแล้วนี่ก็เหลือไปเก็บภายในนิดหน่อยนะครับลำโพงก็เป็น Bose หมดละ เครื่องนะครับ ก็ท่อน้ำ เส้นล่าง ท่อเทอร์โบ อันนี้เปลี่ยน O-ring นะครับ อันนี้ท่อใหม่เลย อันเดิมมันมีรอยร้าว แล้วก็ไล่น้ำตามระบบไอ้ที่แว็กนะครับ ตัวนี้เติมน้ำยา coolant ประมาณ 6 ลิตรนิดๆนะครับ แล้วก็ มีแผงแอร์ใหม่ คันนี้ออยแยกแล้วนะครับ ทีแรกอะผมเข้าใจว่าจะเหมือนรถญี่ปุ่นนะ เวลาใส่ออยแยกแล้วช่วงเครื่องเย็นมันอืดอะตัวนี้ไม่ค่อยเป็นนะครับ ขับไปสักพักหนึ่งพอมันร้อนก็วิ่งปกติเลย แต่ตอนซัดนี่ดีขึ้นเยอะ แล้วก็กระปุกนี้ก็ใหม่เบิก คู่นี้ก็เกือบ 3,000 หรือ 3,000 กว่าเนี่ยแหละ แล้วก็มีล้าง cat ไปนะครับ ตอนนี้สั่งmuffler release ที่ตรงท่อเนี่ย เดี๋ยวรอเขามาส่งนะครับ ให้มันโล่งขึ้น เวลาอากาศอัดเข้าไปในอินเตอร์มันจะได้ดีขึ้นนะครับ เบรกนี่ก็ของเหลวเปลี่ยนหมด น้ำมันเครื่องเกียร์เปลี่ยนนะครับ น้ำมันเครื่องก็ Synthetic Twitter 5W40 เครื่องเงียบขึ้นเยอะ รถเบนซ์ไม่ค่อยมีอะไรครับ และแอร์ก็แว็กตามระบบผมเลยก็คือ Honeywell นะ แล้วก็น้ำมันคอมเปลี่ยน ไดเออร์เปลี่ยนพร้อมแผงคอยล์ร้อนไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ คันนี้ผมจบไปรถแต่ไม่แพง 400,000 กว่า แต่ค่าทำก็เป็นแสนแล้วนะครับ ประมาณเกือบเกือบ 150,000อะไรเงี้ย แต่ก็คุ้มนะครับ เพราะรถพวกนี้ทำทีเดียวมันใช้ยาว ทุกอย่างที่ผมเลือกนี่คืออะไรดีหมดนะครับ ไม่ได้ใช้แบบของจีนของเทียบเลย บางชิ้นก็มีพวกลูกหมากกันโคลงที่แบบจากคันเก่า E300 นะครับ ก็สภาพดีก็เอามาใส่ ช่วงล่างก็ปีกนกตรงงอเปลี่ยนเหล็กกันโคลงของเทียบนะครับ ก็เปลี่ยนไป เทียบก็ยังดีนะครับ แต่ผมว่านิ่มพอๆกับรถเดิมเลย เพราะว่าเคยแบบไปใส่เหล็กกันโคลงแบบเปลี่ยนยางแล้ววิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันกระด้างนะครับ ก็นั่นแหละ ก็ประมาณนี้สีอะไรพวกนี้ผมก็ขัดเคลือบแก้วเองนะครับ ไม่มีอะไรมากก็เงาฉ่ำสวยละ ก็ใครจะเล่นรุ่นนี้ก็ฝากไว้นะครับ ว่าซื้อรถเผื่อค่าซ่อมไว้ประมาณสักแสนถึง200,000นะครับ เผื่อกันเหนียวเวลาแกะมาเนี่ยไอ้เครื่องรุ่นเนี้ยสิ่งที่จะโดนก็คือท่อหายใจตรงนี้ ท่อหายใจหลังเครื่องเนี่ย ชิ้นหนึ่งประมาณ 2-3 พันทั้งนั้นเลยนะครับ พวกท่อหายใจท่ออากาศ คันผมนี่ท่ออันเส้น น่าจะเส้นนี้ เส้นที่เข้าท่อไอตัวท่อร่วมเนี่ย มันก็รั่วนะครับ ก็เปลี่ยนไป แล้วก็มีเทอร์โมสตัทแท้นะครับ มีปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำมันอยู่ใต้เทอร์โบ อันนี้ก็แท้นะครับ คู่นี้น่าจะประมาณ 20,000 รวมค่าใส่นะครับ แล้วก็ถอดท่อไอดี เปลี่ยน O-ring ท่อไอดีไปรั่วนะครับ ของผม2 pot แล้วก็มีตัวออยเครื่องนะครับ ก็เปลี่ยนของแท้ไป 8,000 มั้ง มันไม่แพงเท่าพวก 271 นะครับ เพราะว่าอันนั้นมันมีตัวกรองน้ำมันเครื่องด้วย เครื่องรุ่นนี้กรองมันแยกแบบนี้นะครับ นี่ออยเกียร์ผมก็ต่อน้ำเหมือนเดิมนะ แต่น้ำมันไม่ได้ต่อนะครับ ถอดท่อแล้วก็เดินจากด้านนี้อ้อมมาด้านหน้า ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JOe_life เป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ